Yes, so the next question that people ask is, is this sickness or this pain or this disease, is God trying to teach me a lesson through it all?
คำถามต่อไปที่คนส่วนใหญ่ชอบถามนะคะ คือว่าพระองค์พยายามจะสอนอะไรเราจากอาการเจ็บป่วยหรือโรคร้ายที่เราเป็นหรือเปล่า
Many people see maybe a friend that got sick and they were not going to church, but then all of a sudden they get sick and they are now coming to church.
เราอาจจะเห็นใครหลายๆคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ไปโบสถ์เลย แต่พอเขาเริ่มป่วยเขาเริ่มไปโบสถ์แล้ว
And they say, like, before the disease, they were not really praying, but now because of the disease, they're praying, so this disease must be from God.
เขาเลยคิดว่าแบบก่อนที่เขาจะป่วยเนี่ยเขาไม่ได้อธิษฐานเลย แต่พอเขาป่วยแล้วเขาเริ่มอธิษฐานหนักขึ้น เขาเลยคิดว่าอาจจะมาจากพระเจ้าก็ได้ ที่พยายามจะบอกเขาว่าให้เขาเข้าไปใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น
And I believe that that's a wrong way to look at it.
แล้วผมเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นมุมมองที่ผิดนะคะ
We have to understand that pain, sickness, and disease comes from the devil.
เพราะว่าการเจ็บป่วยแล้วก็การโรคร้ายต่างๆเนี่ยมาจากมารซาตาน
But God takes whatever the enemy attacks us with, and he is able to turn and use that thing for the glory of God.
แต่พระเจ้านะคะได้นำสิ่งที่มารพยายามจะโจมตีเรานะคะ มาเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เป็นพระพรหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเราได้
God works in all things for the good of those he loves.
พระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ที่พระองค์รัก
So he's able to take the attack of the enemy and he's able to use it for that person's good.
เพราะฉะนั้นพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนการโจมตีของมารที่ไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีได้สำหรับคนคนนั้น
That doesn't mean that he gave it.
ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าให้สิ่งที่ไม่ดีกับเราค่ะ
But he uses the devil for our good.
แต่พระองค์ใช้มารซาตานและการโจมตีของมันเพื่อเป็นเรื่องที่จะเกิดผลดีกับเราในอนาคต
Some people come and they say, well, I believe that this sickness is from God.
คนหลายๆคนชอบมาแล้วบอกว่าเนี่ยอาการเจ็บป่วยโรคร้ายที่ฉันเป็นเนี่ยมาจากพระเจ้าแน่เลย
And people believe that this sickness is sent by God to develop my character, to make me want Him more.
แล้วมีคนเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะว่าการเจ็บป่วยที่เขาเป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าพระเจ้าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเขาพัฒนาตัวเขาหรือทำให้เขาเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดหรือสนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น
And so I asked them the question, okay, you have this disease. Have you been to the doctor?
ผมก็จะถามว่าแบบเอาแล้วคุณมีโรคร้ายแบบนี้คุณไปหาหมอไหม
And they said, yes, yes, of course.
เขาบอกไปไปฉันต้องไปอยู่แล้วไปหาหมอสิ
And then I said, well, did the doctor give you medicine? Are you taking the medicine to get better?
แล้วหมอให้ยาไหมแล้วคุณกินยาเพื่อที่จะให้คุณรักษาให้ดีขึ้นไหม
And they say, yes, of course.
เขาบอกใช่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ
And so I said, and you believe that this was sent by God?
แล้วคุณเชื่อว่าโรคนี่ส่งมาจากพระเจ้าจริงเหรอ
And then, yes, yes, of course.
บอกใช่ใช่ฉันเชื่อแบบนั้น
And I said, it doesn't make sense to me.
มันไม่เห็นจะดูสมเหตุสมผลเลยนี่
You believe this is sent by God, but you are Trying to get better by getting medicine.
คุณเชื่อว่าสิ่งนี้ถูกส่งมาจากพระเจ้า แล้วคุณก็พยายามไปหาหมอแล้วกินยาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
You're trying to go to the doctor to get better.
คุณไปหาหมอเพราะว่าคุณอยากได้รับการรักษา
If it was really sent by God, you should not try and get better.
ถ้ามันส่งมาจากพระเจ้าจริงๆโรคร้ายนี้ถูกส่งมาจากพระเจ้าจริงๆคุณก็ไม่ต้องพยายามที่จะต้องดีขึ้นหรือต้องไปหาหมอสิ
And you're sinning by trying to get better.
คุณพยายามที่จะทำบาปเพื่อที่จะดีขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
And you're making the doctor sin by trying to partner against the will of God.
คุณก็ให้หมอเนี่ยได้ต้องทำบาปไปด้วยเพราะว่าพยายามที่จะรักษาคุณจากสิ่งที่พระเจ้าส่งมา
If you really believe that the sickness is from God, then stop taking medicine and stop going to the doctor and die.
ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าส่งมาจริงๆคุณก็ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องกินยาแล้วก็จากโลกนี้ไปซะ
No, the truth is that God is our healer.
ไม่จริงๆแล้วโรคนี้ไม่ได้ส่งมาจากพระเจ้าค่ะพระเจ้าคือแพทย์ผู้ประเสริฐที่อยากรักษาเรา
And we come to God and we say, God, heal us.
แล้วเราไปหาพระเจ้าเราบอกว่าพระเจ้ารักษาลูกให้หายเถอะ
And there are times that God will even use doctors to heal us.
และมีหลายๆครั้งที่พระเจ้าให้หมอเนี่ยให้ยาที่ดีกับเรารักษาเราให้เราหาย
But ultimately, God is the healer.
จริงๆแล้วพระเจ้านั่นแหละคือผู้รักษา
And He's the one we come to first, and we come to Him and we say, Jesus, heal us.
และเราควรที่จะเข้าหาพระเจ้าก่อนในการรักษาพระองค์ควรจะเป็นผู้แรกที่เราเข้าไปหาเพื่อขอการรักษา
I mean, think about this. If my girl is not cleaning her bedroom, okay, and I've asked her many times, her character is not good.
ลองคิดแบบนี้นะคะสมมติว่าลูกเราไม่ทำความสะอาดห้องเลยไม่เก็บเตียงเลยแล้วเราถามหลายๆรอบเราบอกเขาหลายๆรอบว่าทำไมไม่เก็บห้องล่ะแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองสักที
As a good father, I'm not going to put cancer on my daughter until she cleans up her bedroom. No, that would be a terrible father.
ถ้าเราเป็นพ่อที่ดีเราก็คงไม่สาปแช่งลูกให้ลูกป่วยเป็นโรคร้ายเพื่อที่ลูกจะได้เรียนรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้เป็นคนที่รับผิดชอบมากขึ้นนั่นจะเป็นพ่อที่แย่มากใช่ไหมคะ
I would not discipline her with disease and sickness, okay?
เราก็จะไม่ตีสอนลูกแบบนั้นด้วยโรคร้ายหรือว่าด้วยแบบการเจ็บปวดถูกไหมคะ
Yes, a father disciplines his children, but not with sickness and disease.
ใช่ค่ะพ่อควรที่จะสอนลูกในสิ่งที่ดีแต่ไม่ได้สอนด้วยโรคร้ายหรือว่าสอนด้วยสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวด
And we have the perfect Father in heaven.
และเรามีพ่อที่สมบูรณ์แบบบนฟ้าสวรรค์
And so we have to believe
เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อ
that God does not give us sickness and disease, but He is able to use what the devil has brought for his good.
ว่าพระเจ้าไม่ได้ส่งโรคร้ายต่างๆมาหาเราแต่พระองค์สามารถที่จะใช้โรคร้ายที่มารพยายามโจมตีเราเพื่อเปลี่ยนเป็นสถานการณ์ที่ดีได้
It is not the will of God that you are sick,
ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าที่คุณป่วยค่ะ
but it's God's will for you to be healed and to be healthy.
แต่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะรักษาคุณและให้คุณมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง
So God does not bring sickness To discipline us, to build our character. He comes to destroy sickness and disease by seen by the life of Jesus.
เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ส่งโรคร้ายต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเราหรือสอนอะไรเราแต่พระองค์นั้นมาเพื่อที่จะรักษาเราให้หายผ่านทางพระเยซู
So the next question that people ask is, is healing random? Does God heal one person and not the other person?
คำถามต่อมานะคะที่คนชอบถามคือการรักษาเนี่ยเป็นแบบสุ่มไหมพระองค์รักษาคนนึงแล้วก็ไม่รักษาอีกคนนึงเลือกเอาว่าพระองค์จะรักษาใครแบบนี้หรือเปล่า
And we discussed some aspects of this already, but I want to go a little deeper.
เราได้พูดถึงประเด็นนี้ไปแล้วนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเราอยากจะลงลึกในประเด็นนี้มากขึ้น
So in Isaiah 53, the chapter about the sufferings of Jesus, we see an amazing description of what Jesus would do for us.
ในอิสยาห์บทที่ 53 นะคะเราเห็นการบรรยายถึงการที่พระองค์นั้นยอมทนทุกอย่างเพราะว่าพระองค์รักเรา
And this was prophesied hundreds and hundreds of years before Jesus would pay the price.
แล้วสิ่งนี้ถูกพยากรณ์ไว้กว่ามากกว่า100 ปีนะคะว่าพระเยซูจะต้องมารับโทษบาปเวรกรรมเพื่อที่จะให้เราหายนะคะ
So in Isaiah 53, verse 5, we're going to read together.
ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 5 นะคะ
But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him.
แต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความละเมิดของเราทั้งหลายท่านฟกช้ำเพราะความชั่วช้าของเราการตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายปลอดภัยนั้นตกแก่ท่านที่ต้องฟกช้ำนั้นก็ให้เราหายดีค่ะ
And then it says, and by his wounds we are healed.
แล้วพระธรรมข้อนี้พูดชัดเจนนะคะว่าที่ต้องฟกช้ำนั้นก็เพื่อให้เราหายดี
Now notice the word are. We are healed by his wounds.
ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า are นะคะซึ่งแปลว่าทุกอย่างที่เราเจ็บป่วยทั้งทุกโรคเลยเราหายดีได้
And then we see that Jesus then is born, and then he comes to the whipping post and he dies on the cross. And then after that, Peter writes a very similar scriptures.
หลังจากที่พระองค์ถูกทำให้ทุกข์ทรมานพระองค์ตายบนไม้กางเขนแล้วและพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากนั้นเปโตรนะคะก็ได้เขียนพระธรรมข้อหนึ่งที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่อิสยาห์เขียนไว้นะคะ
We see this in 1 Peter chapter 2, verse 24.
ใน1เปโตรบทที่2ข้อที่24นะคะ
It says, and he himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sin and live to righteousness.
เขียนไว้ว่าพระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายซึ่งตายจากบาปแล้วจะได้ดำเนินชีวิตตามความชอบธรรมด้วยรอยเฆี่ยนของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายค่ะ
And then it says, for by his wounds, by the stripes of Jesus, you were healed.
ขอย้ำอีกครั้งนะคะด้วยรอยเฆี่ยนของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายค่ะ
Now, this is in the past tense.
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วถูกไหมคะ
So in other words, if you have sickness and pain in your body, you have been healed already.
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีการเจ็บป่วยหรือมีโรคร้ายในร่างกายของคุณจริงๆคุณได้รับการรักษาแล้วนะ
It's already been accomplished.
พอพระองค์ได้ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขน
And so we look at Jesus and faith comes into our hearts.
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองไปที่พระเยซูกับสิ่งที่พระองค์ได้รับและทุกอย่างที่พระองค์แบกเอาไว้เรามีความเชื่อว่าเราหายแล้ว
And the power to heal that Jesus released 2,000 years ago comes upon our body and we are healed.
แล้วการที่พระองค์นั้นได้ทำสำเร็จบนไม้กางเขนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะคะฤทธิ์อำนาจของการรักษาโรคก็มาสู่เราสำเร็จตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วเราแค่เชื่อและรับเอาค่ะ
See, 2,000 years ago, Jesus released the full measure of healing power to heal every person that would walk the face of the earth. Because by his stripes we were healed. The power's really been released.
เพราะฉะนั้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเมื่อพระองค์ถูกเฆี่ยนถูกตีและถูกตรึงที่กางเขนฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้รักษาทุกคนให้หายตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
In other words, his answer to his will to heal is yes already, because it's already been released 2,000 years ago.
เพราะฉะนั้นคำตอบของการที่ว่าพระองค์จะรักษาเราไหมพระองค์รักษาเราแน่ๆค่ะเพราะพระองค์ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขนตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วค่ะ
So he doesn't look at you and say, oh, maybe I'll heal you, or I don't know about you because you haven't been doing too well. His answer is always, yes, I will heal you. In fact, I've already done it 2,000 years ago. I can't change my mind.
เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้มองลงมาที่เราแล้วก็บอกว่าเอ้ยจะรักษาดีไหมไม่รักษาดีหรือเปล่าหรือว่าดูซิว่าเขามีการกระทำแบบไหนไม่ค่ะคำตอบของพระองค์คือใช่เราปรารถนาที่จะรักษาท่านและจริงๆแล้วเราได้ทำสำเร็จตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วฤทธิ์อำนาจของเราเราได้รับทุกความเจ็บปวดไว้บนไม้กางเขนหมดแล้วค่ะ
Hebrews 13 verse 8 says, Jesus is the same yesterday, today, and forever.
ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 8 นะคะบอกว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และในเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจ
So the same Jesus we see in the Bible is a Jesus right here with us.
เพราะฉะนั้นพระเยซูที่เราอ่านในพระคัมภีร์ก็คือพระเยซูที่อยู่กับเราณตอนนี้ในทุกๆวันนี้ค่ะ
And his salvation power is here.
และ อำนาจฤทธิ์อำนาจของพระองค์นะคะก็อยู่ที่นี่ฤทธิ์อำนาจแห่งความรอดต่างๆก็อยู่กับเราค่ะ
In the Bible, the Greek word for salvation is the word sozo.
ในพระคัมภีร์นะคะคำว่า ความรอดนะคะในภาษากรีกใช้คำว่าโซโซนะคะ
And that word sozo in Greek means healed of every disease, and sickness and pain, delivered of every demon, and forgiven of every sin.
คำว่าโซโซในภาษากรีกนะคะแปลว่าการเยียวยารักษาเราให้หายจากโรคทุกอย่างการปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากการจองจำของมารและการไถ่บาปของเราทั้งสิ้นค่ะ
And so you have been saved by Jesus.
เพราะฉะนั้นเราได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูแล้ว
The price has been paid for your forgiveness, the price has been paid for your deliverance, and the price has been paid for your healing.
เพราะฉะนั้นพระองค์ได้จ่ายราคาทุกอย่างแล้วทั้งการรักษาโรคทั้งการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากมารซาตานและการได้รับความรอดค่ะ
Have as much faith that your sins are forgiven as much faith for your healing, as much faith as your deliverance.
เราอยากหนุนใจให้คุณมีความเชื่อแบบที่คุณเชื่อว่าคุณรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์เราอยากให้คุณเชื่อด้วยว่าคุณจะหายพระเจ้าจะรักษาคุณและคุณจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการจองจำต่างๆค่ะ
And so many people say, my day of healing hasn't come. That's a wrong way of thinking. <laughs> Your day of healing happened 2,000 years ago.
หลายๆคนชอบบอกว่าการรักษายังไม่มาถึงฉันวันนี้หรอกการรักษายังไม่เกิดขึ้นกับฉันเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะการรักษาเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วที่พระองค์ทำสำเร็จบนไม้กางเขน
There's not some special day that God has set apart for your healing. Today is the day of salvation.
มันไม่ได้มีวันพิเศษที่พระองค์กำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นวันนี้นะเวลานี้นะที่คุณจะหายโรคไม่ค่ะจริงๆแล้ววันนี้แหละตอนนี้แหละวินาทีนี้แหละถ้าคุณเชื่อคุณก็จะหายโรค
2 Corinthians chapter 6 verse 2 says this.
ใน2โครินธ์บทที่6ข้อ2นะคะเขียนไว้แบบนี้ว่า
For he says, in the time of my favor I heard you, in the day of salvation I helped you. I tell you, now is the time of God's favor. Now is the day of salvation.
เพราะพระองค์ตรัสว่าในเวลาอันชอบเราได้ฟังเจ้าในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้าดูเถิดบัดนี้เป็นเวลาอันชอบดูเถิดบัดนี้เป็นวันแห่งความรอด
And so your breakthrough, your deliverance, your healing is today.
เพราะฉะนั้นการทะลุทะลวงการปลดปล่อยการรักษาโรคของคุณคือวันนี้
You have not missed your opportunity.
คุณไม่ได้พลาดโอกาสดีนะคะ
Maybe you feel like you didn't get prayed for by the anointed man of God.
คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้รับการวางมือหรือว่าอธิษฐานเผื่อจากคนที่ถูกเจิมมา
The truth is this,
แต่ความจริงคือ
is that right now God wants to heal you.
เวลานี้ณตอนนี้พระเจ้าต้องการรักษาคุณ
God wants to deliver you right now.
พระเจ้าต้องการที่จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ
He wants you to have faith in the salvation of Jesus.
พระเจ้าอยากให้คุณมีความเชื่อในความรอดผ่านทางพระคุณของพระเยซูค่ะ
So it doesn't matter how many times you've been prayed for.
มันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าคุณได้รับการอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้มากี่ครั้งแล้ว
Sometimes you have to reverse the clock to the very first time you got prayed for.
บางครั้งคุณอาจจะต้องหมุนย้อนเวลากลับไปและให้ความรู้สึกของคุณเหมือนว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีคนอธิษฐานเผื่อคุณ
And say, I'm going to receive my healing today.
แล้วบอกว่าเราจะรับการรักษาวันนี้
The power was released 2,000 years ago.
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ถูกปลดปล่อยตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้ว
And by faith right now, I receive it.
และในความเชื่อลูกขอรับวันนี้ณตอนนี้เลย
Okay, so we want to pray for you right now.
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากจะอธิษฐานเผื่อคุณค่ะ
You see, God wills for you to be healed right now.
มันเป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่อยากให้คุณหายตอนนี้เลยค่ะ
And Jesus healed every person that came by him.
และพระองค์พระเยซูรักษาทุกคนที่มาหาพระองค์
And you've not come to a special person, you've come to Jesus.
แล้วคุณไม่ได้มาหาใครที่พิเศษนะคะเพราะคุณกำลังเข้ามาหาพระเยซูเลย
Man will fail, but Jesus will never fail.
มนุษย์อาจทำให้คุณผิดหวังแต่พระเยซูไม่เคยทำให้ใครผิดหวังค่ะ
And so I just believe that you have understood now that it is God's will to heal you and that you receive his healing, not based on your performance, but on his performance on your behalf.
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเชื่อว่าคุณเชื่อแล้วว่าพระเยซูอยากจะรักษาคุณและนั่นเป็นพระประสงค์ของพระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณแต่ขึ้นอยู่กับพระเยซูผู้สัตย์ซื่อที่อยากจะรักษาคุณ
So let's pray together. Wherever you need your healing, put your hand on that part of the body. If it's your shoulder or if it's your heart, your legs, put your hands in that part of the body.
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อนะคะขอให้เราใช้ความเชื่อร่วมกันโดยการที่คุณเอามือของคุณวางในจุดที่คุณเจ็บป่วยค่ะ
And I want you to relax and receive your salvation, your healing by faith in a good Father.
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยากให้คุณทุกคนนั้นไม่ต้องกังวลสิ่งใดนะคะแล้วก็ทำตัวให้สบายแล้วก็รับเอาการรักษาด้วยความเชื่อผ่านทางพระคุณของพระเยซูค่ะ
I want you just to receive. You don't have to pray. This is a gift that God gives you, is healing.
คุณไม่ต้องอธิษฐานร่วมกับเรานะคะแค่รับเอาอย่างเดียวแล้วเราจะอธิษฐานเผื่อคุณ
We will pray for you. <laughs>
โอเค we will pray.
So put your hand on that part of the body and we're going to pray now.
เรามือวางไว้ที่ตำแหน่งที่คุณเจ็บป่วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะอธิษฐานร่วมกันตอนนี้เลย
Jesus, I lift up every person that will watch this recording in the name of Jesus, and we thank you that you are present with them right now.
พระเยซูลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้เขาทุกคนเข้ามาดูวิดีโอนี้และเราขอเชิญพระองค์ไปเยี่ยมเยียนเขาณตอนนี้ เลยค่ะพระองค์
Jesus, it's your will to heal them, and today is their day of salvation.
พระเยซูนี่คือพระประสงค์ของพระองค์ที่อยากรักษาเขาให้หายและนี่คือวันของเขาที่เขาจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ
And I take authority right now over every bit of pain, every disease, every sickness, every spirit of infirmity.
เราขอสั่งด้วยสิทธิอำนาจของพระองค์พระเยซูทุกๆวิญญาณที่จองจำเขาไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยหรือความรู้สึกไม่ดีหรือสิ่งต่างๆที่จองจำเขาอยู่เราขอสั่งณตอนนี้เลยพระองค์ให้สิ่งเหล่านี้ไม่มีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเขา
And in the name of Jesus, we declare, be healed right now in Jesus' name. Be made whole.
และในพระนามพระเยซูณบัดนี้จงหายโรคและขอพระองค์ทำให้ชีวิตของเขานั้นครบบริบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
Let the power of God come upon your body and heal every bit of infirmity in Jesus' name.
ที่พลังอำนาจของพระองค์จะถูกเทลงมาในชีวิตของเขาและเขาจะได้รับการรักษาให้หายและรับการปลดปล่อยในพระนามพระเยซู
In the name of Jesus, cancer be healed, arthritis be healed, knees be healed, backs be healed.
ในพระนามพระเยซูโรคมะเร็งจงหายโรคปวดข้อไขกระดูกจงหายโรคเจ็บป่วยต่างๆจงหายณบัดนี้
Diabetes be healed, heart be healed, chronic pain, leave now in Jesus' name.
ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคเรื้อรังต่างๆรวมถึงอาการเจ็บปวดทุกอย่างจงออกไปจากชีวิตของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซู
I declare every person in a wheelchair rising up now in Jesus' name.
เราขอประกาศว่าทุกคนที่เดินไม่ได้นั่งอยู่บนรถเข็นจงยืนขึ้นและลุกขึ้นเถิดหายณบัดนี้ในพระนามพระเยซู
We declare AIDS being healed.
เราขอประกาศว่าโรค HIV จะหาย
Every blood disorder being healed now.
ทุกๆโรคเลือดจะหายณบัดนี้ในพระนามพระเยซู
God is healing people in their stomachs right now in Jesus' name.
พระเจ้าจะรักษาคนที่เจ็บป่วยในโรคช่องท้องณบัดนี้ในพระนามพระเยซู
In Jesus' name, be healed. Amen.
ในพระนามพระเยซูจงหายโรคเอเมนค่ะ